เอาเลยครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะฮะเป็นเซิร์ฟ แนว สร้างบ้านและ PVP อีกแล้วนะชื่อเซิร์ฟของเขาก็คือซาตานครับนั่นเองนะตรงนู้นนะฮะโอเคก็สำหรับIP เซิร์ฟนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะ ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงผมเองนะก็โอเคที่ผมอยากแนะนำเลยนะของเซิร์ฟนี้นะมันคือ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะตรงนี้เลยนะมาตรงนี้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 นะฮะโอเคก็นี้นะเพสนะครับผมนะก็สามารถที่จะอุ้ย นี่ iron golem จะรีบไปไหนนะก็สำหรับว่าอยากได้ตัวอะไรนะก็สามารถเข้ามาพิมพ์คำสั่งในนี้ได้เลยนะฮะก็ โอเคสำหรับเซิร์ฟนี้นี่ ของฟรีแม่งอยู่ไหนวะผมยังหาไม่เจอตรงนี้ก็เป็น home zone PVP นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็น home zone ในการสร้างบ้านนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาก็มีมินิเกมให้เราเล่นนะฮะแล้วแม่ง iron golem แม่งตามกูแม่งมาตามมาทีแม่งกู lag เลยนะฮะเดี๋ยวมันวิ่งดิ โอ้โหแม่งเราไปดู warp หาที่วงหาที่ warp กันดีกว่านะฮะหุยเหี้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้น มีฟ้าผ่านะเมื่อกี้ ตรงนั้นไม่รู้นะน่าจะเป็นแอดหรือเปล่านะเมื่อกี้มันมี iron golem เหมือนผมนะก็ เฮ้ยแล้วขายของตรงไหนอะไม่ใช่ขาย เฮ้ยตรงนี้ขายของนะตรงนี้ขายของจำได้แล้ว นะตรงนี้ก็จะเป็นแครอทหรือเปล่านะฮะหรือกูมั่วนะฮะโอเคตรงนี้ก็เป็นขายของอะไรต่างๆนานานั่นเองนะก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะโอเค โอเคนะฮะ โอเคแล้วมาตรงนี้นะไอ ตรงนี้มันเป็นคำสั่งเกี่ยวกับอะไร info นะ info ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะห้ามขอ money หรือขอตังค์ GM นั่นเองนะห้ามด่าผู้เล่นคนอื่นและยศใหญ่กว่าห้ามด่านะโอ้โหแม่งเซิร์ฟนี้แม่งอำนาจเป็นหลักนะฮะ <laughs> นะก็ สำหรับ เซิร์ฟนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะก็พี่ SeeKerTV ครับผมอะไรเอ่ยมันไม่ผมไม่ตอบนะไม่ใช่ว่ายิงนะผมก็ มาแค่รีวิวเซิร์ฟนะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวเสร็จผมก็จะตอบเขาเนาะโอเค ตัวนี้คืออะไร เฮ้ยมันเมื่อกี้ iron golem มันจมดินนะอาชีพแตงโมนะอาชีพอ๋อมีอาชีพด้วยเว้ยนะฮะเราสามารถที่จะรับ job นะเราสามารถที่จะเอา iron golem นะไม่ใช่ iron <laughs> เอาแตงโมนะฮะ5อันนะมาติ๊กที่ตรงนี้หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ join job นะคือ รับงานนั่นเองนะนี่ก็อาชีพฟักทองนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นดอกไม้นะผมอยู่กันต้นไม้นะอาชีพปลูกต้นไม้นั่นไงก็ว่าแล้วแล้วก็ อาชีพตัดต้นไม้โอ้โหไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหก็น่าจะได้เงินนะน่าจะได้เงินแล้วนี่อะไรเนี่ยออกจากรังอ๋อถ้าจะออกนะก็สามารถที่กดตรงนี้ได้เลยนะฮะก็เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะว่าไงน้องพี่ น่าอยากออกกล้องแล้วเซ่นะฮะโอเคเรามาออกกล้องด้วยกันดีกว่า ไม่ใช่มึงไอสัตว์กูเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งตามมาเลยนะมึงเอ้ยนะฮะก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นสนุกสนุกกันได้เลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย